Review started.
เป็นไงเอ่ยเอามาดูกัน ปกติหมากขาวจะปิดด้านนี้ดำจะปิดด้านนี้นะครับแต่ด้านนี้ก็ AI ก็แนะนำให้เดินเหมือนกันนะมีเหมือนกัน แต่เวนี้น่าจะต้องเดินที่นี่นะครับ เดินได้อยู่เหมือนกัน ถ้าออกมารูปนี้แล้วคิดว่า ออกขาวเวนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอนันดาก็ เลือกล้อมมุมก็ได้นะครับล้อมมุมได้หรือเข้า3-3อีกทีหนึ่งก็ยังได้นะครับ จริงๆแล้วถ้ารูปเบสิกของจริงๆแล้วพุทธน่าจะปิดด้านนี้
อืม
น่าจะดีกว่านะ
ตรงบอกให้พุทธทำอย่างนั้นอะ
ออกมาเป็นรูปนี้ดีกว่า
จากคะ
ครับรอนิดนึงครับเสร็จแล้วใช่ไหม
บุตรขอพอสเกมเราไว้ก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ หมากดำก็น่าจะเดินบันไดอะลูก อัตลีเดินหนีอัตลีเดินหนีอัตลี
I want cash.
สุดขอบกระดานดำตายหมดแล้วนะครับกินขั้นบันไดได้
Hello.
ตรงนี้อันตราย
Dion.
ตรงนี้พุทธไม่ต้องเดินแล้วนะครับพุทธตอนนี้ที่เป็นรูปอย่างเงี้ยพอเขาเดินมาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วพุทธสามารถที่จะหนีตรงนี้ได้นะครับ หนีตรงนี้จะดีกว่า น่าจะดีสุดน่าจะต้องหนีนะครับหนีดีกว่า
ค่ะ
นี่พอมาเดินที่นี่แล้วขาดทุนนะครับอนันดาไม่ต้องตัดแล้วลูกอนันดาตอนนี้คือรักษาพวกรอยแผลรอยตัดให้ดีอ่ะ แถวพวกนี้มีปัญหาหมดเลยต้องระวังอาจจะรักษาอย่างนี้ก็ได้ทีหนึ่ง ต้อมสักทีหนึ่งง่ายๆนะครับ แล้วค่อยกลับไปบิน หรือจะบินอย่างนี้แต่ว่าครูจักรอยากให้โปรเทคมากกว่า รักษาไปก่อนดีกว่าครับ ในระดับพวกเรารักษาแผลไปก่อนน่าจะดีกว่า นี่เกมจริงตะลิเดินหนี ตะลิเชื่อมเดินอันนี้มันไม่น่าจะรอดได้นะ
น้องพุทธ
สามเหลี่ยมโง่ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอย่าเดินนะครับกระโดดหนึ่ง ดีกว่า เมื่อกี้เห็นจินนี่กับเจไดเจไดไม่ใช่เหรอจินนี่กับเจไดอยู่ป่ะ
น้องจินนี่
หรือไปแล้วเนี่ย
เออ น้องเป็นเลือด
มันไม่อยู่นะโอเค
อยากดูหนัง
หนูอยู่ค่ะ
เอาจินนี่แล้วจินนี่เล่นกับใครเมื่อกี้ตัวเองหนีไปอ่ะไม่รอดจริงๆอนันดารอดได้นะไม่เดินไหนเดินไม่นี่ถูกชนะเลย
ไนกี้
เสร็จแล้วค่ะ
Yeah,
ครับ
that is so fire.
ไป breakout พี่รันไปคอมเมนต์ให้น้องได้ป่ะ
Yo, yo, check this out, dude, a brand new.
C12 หรือเปล่าครับอาจารย์
C12 ที่นี่เหรอที่นี่ไม่ชนะครับ ต้องเดินที่นี่ครับ เห็นเปล่า ถ้าเดินที่นี่ถ้าเขาเชื่อมเรากินหมดแล้ว พุทธระวังนะพุทธมีปัญหานะพุทธตรงนี้ไม่ได้นะพุทธอันตรายพุทธตายหมดนะเนี่ย เดินที่นี่พุทธต้องอัตลิลงไปด้านล่างตรงนี้ ถ้าเขาหนีพุทธอัตลิถ้าเขาหนีพุทธกินได้ แต่พุทธอะไม่ยอมเดินตะลิลงไปด้านล่างพอพุทธอัตลิไปอีกด้านหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าเขาหนีมาที่นี่ปุ๊บเนี่ย เขาเดินที่นี่พุทธตายแล้วอัตลิ พุทธเชื่อมเขากินตายหมดแล้ว game over แล้ว
เพราะอะไร
โอเคปรากฏเขาเดินถูกนะ
มองไม่เห็น
เราเลยตาย
One, two,
อนันดาเกมไม่มีอะไรครับอนันดาตายหมดถูกปะ อนันดาตายหมดงั้นปัญหาของอนันดานะครับเหมือนคล้ายๆพวกรอยแผลรอยตัดนะครับ อาจจะมองไม่เคลียร์นิดนึง อันนี้อาจจะแก้ด้วยการทำโจทย์เพิ่มนิดนึงนะครับอย่างเงี้ย ถ้าอนันดาเห็นนะนับลมหายใจอนันดารู้อนันดาตอนนี้ที่เนี่ย พอพุทธเชื่อมเขากินเนี่ยมันเชื่อมกันทุกกลุ่มเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วต่อไปอนาคตสมมุติว่าเขาไปเดินที่อื่นเนาะอนันดาเดินตัดที่นี่พุทธตายอีก เห็นไหมครับแต่ถ้าอนันดาไม่เดิน ถ้าสมมุติว่าพุทธมาเชื่อมที่นี่อนันดาทิ้งมือมารักษาแผลก็ได้ เกมนี้ขาวจะดีกว่าเยอะมากนะครับ โอเคมีอะไรถามเชิญครับ